นะครับเคลียร์ทางนะครับ เคลียร์ทางนะครับ เคลียร์ทางครับ เคลียร์ทางนะครับตะลุ่มจะขึ้นมาแล้วครับเคลียร์ทางนะครับกำลังลงไป
ตกหลองนี่เลยพี่หลองนี่เลย เช็คละ ครับเอาหลองเลยเอาหลองมาเลย
ให้ลบนะครับ
ช่วงนี้ร้อยเมตรนะครับร้อยเมตรถึงทางล่างข้างล่าง
ที่ไหนเลยครับ
นี่ครับ
ครับเชิญครับ
นี่นี่นี่พี่ เดินเดิน
เดี๋ยวขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
เงียบนะครับเงียบเลย เงียบนะครับเงียบก่อนเนอะ เงียบเงียบก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวพร้อมเลยนะครับ ออกมาสามเมตรนะครับ
ห้ามถ่ายนะครับห้ามถ่าย
นี่นี่การแม่ไม่เอาไปก่อน น้องน้องกันไว้กันไว้กันไว้ไปไม่มีห้องออกไปไปไปผมกันไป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  ไปไปนี่นะเอามามาแหมมาแหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเลยมาเลยมาเลยมาเลยไป
บอลบอลบอล บอล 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 ขอเราเลยชุดเอมาแล้วชุดนี้ชุดเอ เปิดทางครับมันเป็นปูนครับคนนึงครับ เดี๋ยวเดินเยอะครับมันเป็นละอองปูนครับมันเป็นละอองปูน แค่เอาเอาน้องมาตากแดดพอดีอ่ะ ป้าครับ ครับ นอนนอนที่แดด มือมือ ไอ้สองอากาศ
ขอบคุณผู้ภัยครั้งหนึ่ง เยี่ยมมากผู้ภัยคุณเยี่ยมมาก
ไปแล้วพี่เดชไปแล้วนะ